คือ
ต่อจากเมษนะคะราศีลัคนาราศีพฤษภค่ะ
พฤษภ
ค่ะ
พฤษภปี63เนี่ยต้องบอกว่าวิ่งผลัด4คูณล้านเมตรหมุนเงินนะฮะ แล้วก็เป็นปีที่โคตรเหนื่อยต้องใช้คำนี้ไม่รู้ใช้คำไหนเป็นปีที่ชาวพฤษภเองเนี่ยต้องจัดการหลายหลายเรื่องแล้วไม่ใช่จัดการแล้วลงตัวนะก็ไม่ค่อยลงตัวด้วยในปี
อืม อืม
63แต่ปี64ทั้งดาวพฤหัสและดาวเสาร์เดินเข้าภพสุภะ ดาวราหูทับลักษณ์มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นย้ายบ้าน
อืม
ย้ายงานเคยทำงานอยู่ต่างจังหวัดเข้ามาทำงานกรุงเทพเคยทำงานอยู่กรุงเทพย้ายไปต่างจังหวัด
อืม
คือราหูทับลักษณ์เนี่ยเป็นช่วงจังหวะแห่งการ พล
อืม
ิกชีวิต
อืม
แต่ ชาวพฤษภเนี่ย มันเป็นคนถึก หนูเข้าใจว่าถึกไหม คือสะเทินน้ำสะเทินบกมากๆโคตรอึดเลยคนพฤษภฉะนั้นผมเชื่อว่าความอึดความถึกของเขา
ค่ะ
ปีหน้าเนี่ยจะเหนื่อยเหนื่อยไม่แพ้แม่แต่ความสำเร็จ เห็นได้ชัดเจน
อืมเหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จแน่นอน
เหนื่อยเยอะ เหนื่อยเยอะเลย
<laughs>
นะฮะปี64แต่เป็นความเหนื่อยที่เขาเหมือนกับว่าเขาได้ถอนทุน
ค่ะ
จากเขาเรียกว่าจากอะไรที่เขาได้ลงทุนลงแรงทำลงไป แล้วมันต้องเก็บเกี่ยวให้มันผลิดอกออกผลนั่นแหละมันจะมีอินคัมที่ดีๆเข้ามา
อืมแสดงว่าการเงินก็ต้องอินคัมเข้ามาด้วยเหมือนกัน
นะครับ ใช้หนี้
อุ้ย
พฤษภนี่แหละเงินได้มาก็ใช้หนี้เหมือนกัน แต่ทำให้ตัวเขาเองมีความรู้สึกว่ามันเบาขึ้น
อืม
พฤษภปีที่แล้วนี่โอ้โหแบบว่า เรียกว่าหมุนเงินชนิดที่เรียกว่าโคตรเซียนเลยนะฮะปี
อืม
63ใครพฤษภไปดูได้เลย
ค่ะ
63นี่หมุนเงินสุดๆแต่64เนี่ยพอหมุนแล้วมันเฮ้ยมันมีเหลือติดไม้ติดมือ
อืม
นี่คือพฤษภนะครับ อยากรู้ยังความรักเป็นไงพฤษภ
อยากรู้ค่ะ
ใช่
เรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่อยากรู้ที่สุดเลย
ครับพฤษภความรักต้นปีไม่ค่อยโอเค
อืม
จะมาโอเคตอนประมาณเกือบไตรมาสที่3ที่ไตรมาสที่2ที่3ไปแล้ว
หุยแอบช้ำมาอยู่ครึ่งเกือบครึ่งปีเหมือนกันนะคะ
ครับครับเอ้าพฤษภเหรอ
<laughs> ไม่ค่ะเป็นห่วงคนพฤษภ
ไม่ใช่ เป็นห่วงคนพฤษภนะฮะบอกเลยว่าที่ผ่านมานี่พฤษภเนี่ย ความรักนี่ก็กินน้ำตาต่างข้าวเหมือนกันแหละ
<laughs> อุ้ย
นะแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะ happy ขึ้น
ค่ะ
นะฮะพฤษภก็จะ happy ขึ้นแต่ว่าผมยังอยากให้เขาไปโฟกัสเรื่องงานเยอะๆเพราะว่ามันเป็นปีที่เขาจะอย่างที่ผมบอกคือจะปลดหนี้ปลดสินได้
อืม
นะครับนี่คือนัยยะสำคัญของคนลัคนาพฤษภผมมีแถมนิดนึง
ค่ะ
คนลัคนาพฤษภนะ อย่าไปกลัวการเปลี่ยนแปลง ถ้าต้องเปลี่ยนถึงขนาดที่ต้องย้ายบ้าน ย้าย สถานที่ทำงาน
ค่ะ
นั่นคือถูกกระดวงแล้ว
อืมแสดงว่าดวงคือต้องย้ายต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ต้องย้ายต้องย้าย
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนลัคนาพฤษภเนี่ยอย่าไปยึดติดกับอะไรเก่าๆ เช่นบางคนทำงานมาเป็น10 ปีที่เดิมแล้วกลัวการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แบบนี้ไม่ work
อืม
ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดกูต้องย้ายงานปั๊บตายแล้วต้องห่างแฟน บางคนคิดแบบนี้ไง
ค่ะ
แต่ผมบอกว่าให้เลือกงานไว้ก่อน เพราะว่าดาวมันโคจรไปในทิศทางที่ทำให้พฤษภจะเริ่มตั้งตัวนะ
อืมยังไงเราก็ต้องเลือกตัวเองเพื่อที่จะตั้งตัวไว้ก่อนอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยตามมาทีหลังก็ได้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องนะครับ
ค่ะ